ในดินแดนแห่งความศรัทธา ที่ตำบลดอนยายหอม จังหวัดนครปฐม มีพระเถระรูปหนึ่ง ที่ชาวบ้านนับถือเรียกขานท่านด้วยความเคารพว่า เทพเจ้าแห่งดอนยายหอม พระผู้เปี่ยมเมตตา ผู้สร้างความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมให้กับชุมชน นามของท่านคือ หลวงพ่อเงิน จันทสุวรรณโน หรือพระราชธรรมาภรณ์ อดีตเจ้าอาวาสวัดดอนยายหอม ผู้เป็นทั้งเสาหลักแห่งศรัทธา และผู้จุดแสงธรรมให้ผู้คน หลวงพ่อเงินเกิดเมื่อวันที่ 16 กันยายน พศ 2433 ในครอบครัวชาวนาใจบุญ พ่อพรหมและแม่กรองด้วงภูลเกิด ตั้งแต่เด็กท่านเป็นคนอ่อนโยน ฉลาด มีสติปัญญา และได้เรียนหนังสือรวมถึงวิชาอาคมจากบิดา ผู้เป็นหมอธรรม และเป็นที่นับถือของชาวบ้านทั้งตำบล บิดาของท่านมักสอนเสมอว่า ของขลังมีค่า แต่ศีลมีค่ากว่า คำนี้ฝังอยู่ในใจหลวงพ่อเงินตราบจนวันสิ้นลมหายใจ เมื่ออายุครบ 20 ปี หลวงพ่อเงินอุปสมบทที่วัดดอนยายหอม ได้รับฉายาว่าจันทสุวรรณโน หมายถึงผู้มีผิวพรรณแห่งจันทอง หลังบวชท่านตั้งใจเรียนพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด พร้อมฝึกสมาธิกรรมฐาน และศึกษาคาถาอาคม จนกลายเป็นพระหนุ่มที่ทั้งเปี่ยมเมตตาและเปี่ยมพลัง ต่อมาหลวงพ่อออกธุดงค์เดี่ยว ไม่มีแม้แต่เณรน้อยติดตาม ท่านเดินลึกเข้าไปในป่าหลายจังหวัด ทั้งลพบุรี สระบุรี นครสวรรค์ ป่าเงียบงัน มีเพียงเสียงลม เสียงสัตว์ และความวิเวกของธรรม แต่หลวงพ่อไม่เคยหวาดกลัว เพราะท่านมีวิชาอาคมที่บิดาเคยถ่ายทอดให้ และใช้คาถาแผ่เมตตาแก่สัตว์ป่าทั้งหลาย ไม่ให้ทำร้ายท่าน ท่านว่ากันว่า แม้เสือใหญ่จะเดินสวนยังหลบหันหลังกลับทางเดิม เมื่อเดินธุดงค์จนจิตใจมั่นคงแล้ว เมื่อเดินธุดงค์จนจิตใจมั่นคงแล้ว หลวงพ่อกลับมาถึงบ้านเกิด ในสภาพผิวคล้ำ ผอมซีด จีวรขาดรุ่งริ่ง จนไม่มีใครจำได้ แม้แต่พี่ชายยังเข้าใจว่าเป็นพระธุดงค์จากที่อื่น จนท่านยิ้มแล้วบอกว่า ฉันเอง เงิน ลูกพ่อพรหม พี่ชายถึงกับน้ำตาคลอ แล้วรีบพาท่านกลับวัดดอนยายหอม ไม่นานหลวงพ่อก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาส เมื่อได้เป็นเจ้าอาวาส หลวงพ่อไม่เพียงแต่อบรมธรรมะ แต่ยังช่วยชาวบ้านในทุกด้าน ทั้งการศึกษา การแพทย์ และการพัฒนา แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ชื่อของหลวงพ่อเงินโด่งดังไปทั่ว คือวิชาอาคมและเครื่องรางของขลังของท่าน หลวงพ่อทำตะกรุด เสื้อยันต์ ลูกอม ผ้ายันต์ และแป้งเสก แม้แต่น้ำหมากของท่าน ชาวบ้านยังเอาไปผสมน้ำอาบ เชื่อว่าเป็นสิริมงคล ป้องกันภัยและเสริมโชคลาภ จนเสียงลือกระจายไปทั่ว
นครปฐม ต่อมา ข่าวถึงหูพระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพยาอาภา เจ้าเมืองนครปฐม พระองค์ทรงเลื่อมใสในปฏิปทาของหลวงพ่อเงิน เสด็จไปกราบถึงวัดด้วยพระองค์เอง และเสด็จซ้ำหลายครั้ง แม้ทางลำบาก รถติดหล่ม ก็ทรงลงเดินลัดทุ่งไปกราบท่าน เพราะศรัทธาในเมตตาและวิชาอาคมของพระเถระรูปนี้ ในยุคนั้นการมีเครื่องรางและคาถาอาคมเป็นเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่บ้านเมืองที่ต้องออกปราบโจร จึงมีลูกศิษย์มากมายมาขอให้หลวงพ่อสักยันต์ให้ เพราะเชื่อว่าท่านสักแล้ว หนังเหนียว ปืนยิงไม่ออก มีดแทงไม่เข้า แต่เมื่อชื่อเสียงแผ่กว้าง ลูกศิษย์บางคนกลับนำความขลังไปใช้ผิดทาง อย่างเสือชมและเสือเชย สองโจรผู้โด่งดัง ฉายาโจรหนังเหนียว ที่เคยผ่านมือสักของหลวงพ่อจนตำรวจทำอะไรไม่ได้ ออกปล้นชาวบ้านจนทั่วทั้งจังหวัด พระองค์เจ้าอาทิตย์จึงเสด็จมาหาหลวงพ่อด้วยพระองค์เอง ตรัสขอร้องด้วยถ้อยคำอ่อนโยนว่า หลวงพ่อขอได้โปรดเลิกสักยันต์เสียเถิดเถิดครับ เพราะพวกที่ได้รับสักบางคนใช้ของไปในทางที่ผิด บ้านเมืองเดือดร้อน เห็นทีต้องขอเมตตาจากท่าน หลวงพ่อเงินรับฟังอย่างสงบก่อนกล่าวเพียงว่า อาตมาจะเลิกตามที่ท่านขอ ตั้งแต่นั้นมาท่านเลิกสักยันต์ให้ผู้คนโดยสิ้นเชิง แต่ยังคงทำตะกรุด พายยันต์และน้ำมนต์เสก เพื่อไม่ให้ลูกศิษย์เสียศรัทธา และสอนเสมอว่า ยันต์ดีอยู่ที่ใจคน ถ้าใจมีศีล ของก็ศักดิ์สิทธิ์เอง ด้วยความเมตตา ปฏิปทาอันมั่นคง และความยึดมั่นในศีล หลวงพ่อเงินจึงได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะตำบล และต่อมาเป็นเจ้าคณะอำเภอ จากความเห็นชอบของคณะสงฆ์ ชื่อของท่านเป็นที่เคารพทั่วนครปฐม ผู้ใดเดือดร้อนใจก็ไปกราบหลวงพ่อเงินเป็นที่พึ่ง แม้วันนี้หลวงพ่อเงินจะละสังขารไปนานแล้ว แต่ชื่อของเทพเจ้าแห่งดอนยายหอมยังคงสถิตอยู่ในใจชาวบ้านทุกคน ไม่ใช่เพราะท่านขลังจากอาคม แต่เพราะท่านขลังจากเมตตาและศีลธรรมที่บริสุทธิ์
หากพูดถึงพระเครื่องที่ศักดิ์สิทธิ์และเปี่ยมด้วยเมตตา เหรียญของหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอม จังหวัดนครปฐม คือหนึ่งในสุดยอดวัตถุมงคลที่วงการพระยกย่องว่า ขลังจริง ประสบการณ์จริง เหรียญเสมารุ่นแรก พ.ศ.
2493 นี่คือเหรียญที่สร้างขึ้นในงานทำบุญอายุครบ 5 รอบของหลวงพ่อเงิน จุดเด่นคือ เหรียญไม่มีชื่อวัด ไม่มีปีสร้าง มีเพียงยันต์ด้านหลัง และคำว่า หลวงพ่อเงิน ซึ่งช่างตอกภายหลังโดยลืมไม้เอก แต่หลวงพ่อกลับยิ้มและพูดเพียงว่า ดีแล้ว คำว่าพอ ตรงกับคำสอนอาตมาว่า รู้จักพอก่อสุขทุกสถาน เหรียญรุ่นนี้จึงกลายเป็นเหรียญอมตะทั้งในพุทธคุณและคำสอน ปัจจุบันราคาหลักแสนถึงหลักล้าน หายากยิ่ง เหรียญหน้าวัว พ.ศ. 2503 ชื่อเหรียญหน้าวัว มาจากรูปทรงของเหรียญที่มีลักษณะคล้ายหัววัว แกะเป็นพิมพ์ธงเม็ดบัวคอเว้า มีรูปหลวงพ่อหันข้าง พร้อมเลข 1 ใต้ฐาน ด้านหลังมียันต์นะทรหด ยันต์ประจำตัวของท่าน เป็นเหรียญขนาดเล็กที่หลวงพ่อเน้นให้เด็กและสตรีบูชา เพราะเชื่อว่าพกไว้แคล้วคลาด ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง เหรียญจิ๊กโก๋ ปี 2506 รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งตำนาน จัดสร้างโดยเจ้าคุณพระราชโมลีแห่งวัดโพธิ์ท่าเตียน เพื่อหาทุนตั้งมูลนิธิวัดดอนยายหอม และช่วยดูแลโรงเรียน โรงพยาบาล และศาลาวัด เหรียญรุ่นนี้สร้างโดยกองกาสาบ มีทั้งหมด 3 ขนาด เล็ก กลาง และใหญ่ มีสองแบบ บล็อกอาสนะลอย กับบล็อกอาสนะติด เนื้อหามีทั้งเนื้อนาค เงิน และอัลปาก้า พุทธคุณเด่นด้านเมตตามหานิยมและแคล้วคลาด ถือเป็นเหรียญรุ่นสุดหายากและงามที่สุดของหลวงพ่อ
เหรียญหล่อ พ.ศ. 2485 ถือเป็นเหรียญหล่อยุคต้นของหลวงพ่อเงิน สร้างขึ้นในช่วงวัดกำลังสร้างอุโบสถ และพระประธาน พระศรีทักษิณนุสรณ์ ลักษณะพิมพ์นูนต่ำ นั่งสมาธิขัดเพชรบนฐานบัว หลังเป็นยันต์นูนในพิมพ์ เรียกกันว่า พระพุทธชินราชเข่าราบ พุทธคุณเน้นหนักทางคงกระพัน แคล้วคลาด และเมตตามหานิยม พระสิบทัศ ปี 2512 อีกหนึ่งพระยอดนิยม พระสิบทัศ หรือพระบารมีพระพุทธเจ้า 10 ชาติ หลวงพ่ออนุญาตให้สร้าง เพราะเห็นว่าพิมพ์นี้มีความหมายลึกซึ้ง ทุกครั้งที่วัดจัดสร้างวัตถุมงคล มักมีพิมพ์นี้ร่วมด้วยเสมอ รุ่นปี 2512 เป็นเนื้อโลหะรมดำ หลังยันต์ห้า เชื่อกันว่ามีอานุภาพสูงทางคงกระพันชาตรี และแคล้วคลาดภัย
ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป